ความมั่นใจนะคะต่อจากที่พี่หมอวรรณได้คุยก็คือ หมอยาย่านะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีการแบ่งปันประสบการณ์นะคะวันนี้ต่อจากพี่หมอวรรณก็คุณปนัดดากับหมอยาย่านะคะแต่ว่าไม่ได้ระบุนะคะว่าคุณปนัดดาจะต้องมาคุยเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะแต่ว่าเล่าให้ทุกคนฟังว่าในสิ่งที่พี่กำลังจะบอกกล่าวนะคะเราจะมีคุณหมอยาย่านะคะที่ได้ดูแลผู้ป่วยจริงๆเนี่ยมาเล่าให้เราฟัง อีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็น้องปนัดดาก็จะมาเล่าเคสนะคะที่เขาได้ใช้สินค้าของเราด้วยนะคะเอาละนะคะ ตอนนี้นะคะก็คุยกันในเรื่องของภาวะต่อมลูกหมากนะคะต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ ในกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีภาวะเฉียบพลันนะคะเกิดขึ้นมาในผู้ป่วยเนี่ย เล่าเรื่องต่อมลูกหมากก่อนเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่ มันห่อหุ้มอยู่นะคะห่อหุ้มอยู่ กับกระเพาะปัสสาวะของเรา เวลามันโตขึ้นเนี่ยก็จะโตขึ้นตามอายุนะคะ เป็นมีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะเขาก็พูดเป็นแนวตลกว่า คนที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็คือคนที่มีบุญคนที่มีสุขภาพดีและอายุยืนเพราะว่าภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะโตขึ้นตามอายุของเราค่ะนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆต่อมลูกหมากก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เลยมีการแซวกันว่าไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะเป็นกับคนที่มีอายุยืนนะคะต่อมลูกหมากเนี่ยที่มีขนาดใหญ่ผิดปกตินะคะที่มันโตขึ้นมาจนมีปัญหาสุขภาพเนี่ยนะคะ จะเกิดได้กับคนที่สูงวัยแล้วก็ ต่อมลูกหมากเนี้ยมันจะไปเบียดนะคะไปเบียดกระเพาะปัสสาวะของเรานะคะเพราะว่าเขาอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะไปเบียดแล้วก็ทำให้ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเล็กลงมีการเก็บกักน้ำปัสสาวะได้น้อยลงนะคะ แล้วก็ท่อปัสสาวะนะคะที่มันถูกเบียดด้วยต่อมลูกหมากที่โตเนี่ยก็จะมีการตีบเพราะฉะนั้นการทำงานของกระเพาะปัสสาวะก็จะต้องใช้แรงในการออกแรงมากขึ้นในการบีบตัวเพื่อให้ปัสสาวะเนี่ยไหลผ่านออกมาได้นะคะพอว่ากล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักๆขึ้นในการบีบตัวค่ะก็จะมีการหนาตัวของกระเพาะปัสสาวะอีก พอมันมีการหนาตัวของกระเพาะปัสสาวะมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ที่กักเก็บน้ำปัสสาวะเนี่ยยิ่งน้อยลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลย ทำให้มีอาการต่างๆอย่างเช่นปัสสาวะ แสบขัดอั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือว่าต้องเบ่งเยอะๆนะคะปัสสาวะจึงจะออกนะคะปัสสาวะไม่พุ่งเหมือนเดิมนะคะเราจะเห็นว่าทำไมผู้สูงวัยนะคะจึง บอกว่าปัสสาวะบางครั้งรุดหัวแม่เท้าเลยก็มีนะคะเป็นอย่างนี้ปัสสาวะไม่พุ่งนะคะเพราะว่า แรงเบ่งอ่ะมันน้อยลงนะคะ หรือว่าบางคนนอนตอนกลางคืนแล้วก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ปัสสาวะบ่อยแบบนี้แต่พอเราสูงวัยขึ้นเนี่ยภาวะปัสสาวะบ่อยเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะ หรือปัสสาวะออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดมันยังไม่หมดยังต้องเหมือนอยากจะถ่ายปัสสาวะออกมาอีกแต่มันออกมาไม่ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าปัสสาวะไม่สุดหรือบางคนนะคะมีการระคายเคืองในระบบของทางเดินปัสสาวะเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีปัสสาวะออกมาเป็นเลือดได้นะคะนี่เลยค่ะเรื่องราวของภาวะนะคะอาการที่แสดงถึงภาวะต่อมลูกหมากโตนะคะก็จะมีประมาณนี้แหละนะคะค่ะซึ่งการอักเสบเนี่ยมีอยู่2แบบนะคะมีแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรังนะคะถ้าแบบเฉียบพลันเนี่ยนะคะ จะมีอาการ ปัจจุบันทันด่วนขึ้นมานะคะอย่างเช่นปวดเอวปวดหลังมากๆนะคะปวดท้องน้อยร่วมด้วยนะคะซึ่งในการเกิดแบบเฉียบพลันเนี่ยมักจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียนะคะซึ่งเป็นตัวเชื้อหลักๆที่ส่งผลต่อการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ หรือว่าบางคนนะคะในเรื่องของการเจ็บแบบเฉียบพลันนี้นะคะก็เกิดจากการที่มีเพศสัมพันธ์นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่ได้ลงลึกนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องราวของการมีเพศสัมพันธ์นะคะก็ส่งผลต่อการเกิด การอักเสบของต่อมลูกหมากอย่างเฉียบพลันได้เหมือนกันนะคะ ค่ะต่อมานะคะการอักเสบแบบเรื้อรังนะคะผู้ป่วยจะมีอาการ ขัดปัสสาวะเล็กน้อยนะคะปัสสาวะบ่อยออกแรงพอควรนะคะมีอาการปวดมวนๆปวดตึงๆบริเวณท้องน้อยนะคะซึ่งบางรายเนี่ยจะมาด้วยอาการ ติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะที่เรื้อรังมายาวนานนะคะแต่ผู้ป่วยเนี่ยมักไม่มีไข้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเยอะนะคะอาการติดเชื้อก็ไม่มากไข้ก็ไม่มีนะคะแต่ว่ามีอาการพวกปวดมวนนะคะปัสสาวะบ่อยปัสสาวะขัดนะคะแล้วก็ ถ้า เป็นแบบเรื้อรังแบบนี้นะคะการรักษาที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ได้รับการรักษาที่ดีเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื้อรังนะคะเริ่มจากเฉียบพลันแล้วก็จะกลายเป็นเรื้อรังเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งกลุ่มอาการพวกนี้นะคะมันก็ อันนี้คือเกิดจากเชื้อนะคะต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยที่เกิดจากเชื้อก็จะเป็นได้ประมาณนี้ส่วนกลุ่มที่มันเกิดจาก ไม่ใช่จากเชื้อนะคะไม่ใช่การติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพวกการอักเสบนะคะจากเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ใช่แบคทีเรียนะคะแต่ว่าก็จะมีอาการคล้ายๆกับการอักเสบเรื้อรังนะคะ แต่เมื่อเอามาเพาะเชื้อเพื่อที่จะให้ยารักษาเนี่ยนะคะก็จะไม่พบพวกเชื้อแบคทีเรีย นะอันนี้ก็มีอีกนะคะเป็นจุลินทรีย์บางตัวที่มีผลทำให้มีภาวะการอักเสบของต่อมลูกหมากได้นะคะ เขาบอกว่าในกลุ่มนี้นะคะผู้ป่วยก็จะมีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะทำให้มีปัสสาวะไหลย้อนกลับเข้าไปในต่อมลูกหมากได้นะคะทำให้มีการอักเสบได้เพราะทุกท่านอย่าลืมว่าปัสสาวะนะคะที่ผ่านการกรองแล้วนะคะลงมาอยู่ในระบบของกระเพาะปัสสาวะของเราแล้วเนี่ยมันก็จะต้องขับออกค่ะเป็นของเสียที่ต้องขับออกจากร่างกายแต่เมื่อมีการไหลย้อนกลับเข้าไปนะคะก็จะมีการเกิดการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะมีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งนะคะเดี๋ยวบางคนฟังก็ว่าเอ๊ยยังไงเนาะนะคะ เขาบอกว่าการที่มีการคั่งค้างของน้ำอสุจินะคะเนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ไม่สม่ำเสมอหรือนะคะก็คือไม่ค่อยได้มีเพศสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้มีการหลั่งน้ำอสุจิออกมาอันนี้นะคะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ส่งผลต่อเรื่องของการ มีปัญหาการอักเสบของต่อมลูกหมากได้เช่นกันนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องราวของต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะผู้ป่วยก็จะมีอาการของการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อแบคทีเรียเหมือนกันนะคะสาเหตุนี้ไม่ทราบแน่ชัดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มีข้อมูลทางวิชาการก็บอกว่าอาจจะเกิดจากภาวะภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยไม่ดีนะคะภูมิต้านทานไม่ดีมีความผิดปกตินะคะหรือเกิดจากเชื้อที่ไม่ใช่กลุ่มแบคทีเรียแต่เรารับเข้าไปแล้วภูมิต้านทานเราไม่ดีค่ะก็จะทำให้เรามีการอักเสบของต่อมลูกหมากได้เช่นกันนะคะส่วนการติดเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะมักเกิดได้เหมือนกันค่ะแต่เกิดในกรณีที่คนผู้นั้นนะคะมีภูมิที่ไม่ผิดปกตินะคะ หรือว่ามีความผิดปกติของระบบกล้ามเนื้อของระบบประสาทต่างๆนะคะอันนี้ก็เกิดได้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวของการอักเสบติดเชื้อต่างๆในระบบของร่างกายไม่เฉพาะระบบของต่อมลูกหมากเท่านั้นนะคะก็เกิดจากการที่เรามีภูมิต้านทานที่ไม่ดีนั่นแหละนะคะเพราะว่าเชื้อที่เข้าไปทำให้เรามีปัญหาสุขภาพก็มีไวรัสแบคทีเรียนะคะเชื้อรานะคะเหล่านี้ค่ะ เข้าไปแล้วร่างกายเราภูมิต้านทานไม่ดีเม็ดเลือดขาวของเราไม่แข็งแรงค่ะมันก็จะไปก่อเกิดการอักเสบหรือว่าการทำลายเซลล์การทำลายเนื้อเยื่อจากโรคจากเชื้อเหล่านี้แหละกับร่างกายของเราได้นะคะฉะนั้นค่ะสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องทำให้ร่างกายของเรานะคะมีภูมิต้านทานที่ดีค่ะมีความแข็งแรงนะคะเราก็จะ ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดการอักเสบรวมถึงเรื่องราวของ ต่อมลูกหมากด้วยนะคะทีนี้เมื่อเราเป็นต่อมลูกหมากนะคะการรักษานะคะก็จะมี ทั้งในเรื่องของการ ใช้ยานะคะไปช่วยลดการบีบเกร็งของกล้ามเนื้อที่ต่อมลูกหมากนะคะยาพวกนี้ก็จะเป็นยาไป ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศชายชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะคะทุกท่าน ค่ะตัวนี้ค่ะเขาก็จะให้ยาไปลดไปช่วยคลายการบีบเกร็งของกล้ามเนื้อต่อมลูกหมากก็จะทำให้เราไม่ปวดไม่เกร็งนะคะ แล้วก็มีการรักษาอีกแบบก็คือการผ่าตัดขูดต่อมลูกหมากออกนะคะด้วยการส่องกล้องเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะนะคะวันนี้ก็จะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็ คุณหมอเฉพาะทางในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะเลยนะคะก็จะเป็นผู้ทำนะคะซึ่งจะมีหลายๆวิธีนะคะทางศัลยกรรมก็จะมีอยู่ตาม 4-5 วิธีนะคะมีการใช้แสงเลเซอร์มีการผ่าตัดขูดนะคะมีการใช้แสง เลเซอร์ก็จะมีหลายแบบอีกนะคะว่าเลเซอร์แบบไหนนะคะมี green light มีเซอร์ทูเรียมนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องเข้าไปรับรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่พี่หมอวรรณจะมาบอกว่าการดูแลนะคะในสิ่งที่เราไปเจอแล้วเราทำได้เนี่ยนะคะเราก็ดูว่า คือมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ในคนผู้ชายนะคะภาวะต่อมลูกหมากโตเกิดขึ้นตามอายุเกิดขึ้นกับคนที่มีบุญมีอายุยืนนะคะสุขภาพดีมีอายุยืนก็เลยอยู่มานานจนต่อมลูกหมากเนี่ยโตตามอายุนะคะภาวะนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะถึง 80% เลยนะคะที่มันมีผล ต่อการโตนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของพวกมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นเรื่องราวของการติดเชื้อต่างๆนะคะ ทีนี้ในมุมของเราที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแลนะคะก็จะโยงใยไปจนถึงเรื่องของเจ้าพลูคาวนะคะ ที่เขาสามารถที่จะไปสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ นะคะตัวนี้แหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวจากหมอยาย่ากันต่อนะคะว่าในเคสที่หมอยาย่าเขาได้ไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง ไม่แน่ใจว่าเป็นมะเร็งด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเป็นเคสที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตนี่แหละนะคะแล้วก็ได้ใช้หมอยาย่าดูแลด้วยผลิตภัณฑ์นะคะในกลุ่มนี้และก็ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวให้ฟังหมอยาย่านะคะมาเล่าสู่กันฟังต่อจากพี่หมอวรรณนะคะสำหรับเรื่องราวของภาวะต่อมลูกหมากนะคะวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะพูดถึงเรื่องของการต่อมลูกหมากโตตามธรรมชาติที่คุณผู้ชายทุกคนจะต้องเจออันนี้ขอแสดงความดีใจกับคุณผู้หญิงนะคะเพราะว่าเราไม่มีต่อมลูกหมากให้โตนั่นเองค่ะเราจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะแต่คุณผู้ชายมีค่ะ เอาละค่ะนะคะในส่วนของพี่หมอวรรณก็คงจะเล่าเรื่องของต่อมลูกหมากเพียง